สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายขอบ Channel นะครับ เราอยู่กันในสรุปเนื้อเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่ นั่นก็คือ Agents of S.H.I.E.L.D. นั่นเองครับ ซีรีส์จากภาพยนตร์ค่าย Marvel ซึ่งมีทั้งหมด 7 ซีซั่นแล้วก็จบไปแล้วด้วยนะครับ สามารถหาดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Disney Plus Hotstar นะครับคุณผู้ชม ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟน Marvel แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับ ฉากบู๊อาจจะไม่สุดเท่าภาพยนตร์ แต่ก็สนุกในแบบของซีรีส์ แถมเนื้อเรื่องยังมีการเชื่อมโยงกับภาพยนตร์ในจักรวาล MCU หลายเรื่องอีกด้วย แต่เนื่องจาก1ซีซั่นเนี่ยมีทั้งหมด 22 ตอนตอนละ 45 นาทีนะครับ ผมจะขอแบ่งเป็นสรุปซีซั่นละ 2 part นะครับคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้มันยาวจนเกินไป ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่า part แรกนี้เนี่ยเนื้อเรื่องยังเป็นแค่ช่วงแรก เป็นช่วงที่เนื้อเรื่องอาจจะยังไม่เข้มข้นมาก เพราะเป็นช่วงที่ตัวละครเพิ่งเริ่มทำความรู้จักและสร้างความสัมพันธ์กัน แต่แอบใบ้ให้หน่อยว่าท้ายซีซั่น1เนี่ยเป็นหนึ่งในช่วงที่ดีที่สุดของซีรีส์เรื่องนี้ ชนิดที่ซีซั่นอื่นๆยังเทียบไม่ติดเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ใช่แฟนๆของ Marvel และไม่เคยติดตามเรื่องราวซูเปอร์ฮีโร่มาก่อน ผมจะเล่าเกี่ยวกับที่มาที่ไปขององค์กร S.H.I.E.L.D. ช่วงก่อนซีรีส์ให้ฟังคร่าวๆนะครับ เรื่องราวในภาพยนตร์กัปตันอเมริกาภาคที่ 1 ย้อนไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ช่วงที่สตีฟโรเจอร์ได้รับเซรุ่ม super soldier และกลายเป็นกัปตันอเมริกา เข้าต่อสู้กับองค์กรไฮดราของเรดสกัลแม้สุดท้ายกัปตันอเมริกาจะได้รับชัยชนะ เขาก็จำเป็นจะต้องบังคับเครื่องบินบรรจุจรวดลงไปในทะเลน้ำแข็งทำให้กัปตันอเมริกากลายสภาพเป็นเจ้าชายนิทราในสภาพหลับไหลภายในน้ำแข็ง และทำให้เขาพลาดงานเต้นรำกับแฟนสาวเจ้าหน้าที่เพกกี้คาร์เตอร์ไป หลังจากนั้นเพกกี้คาร์เตอร์ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งองค์กรสายลับฝ่ายดี ที่เปรียบเสมือนโล่ที่ปกป้องโลกใบนี้ ในชื่อองค์กรว่า S.H.I.E.L.D. ซึ่งเป็นคำย่อของชื่อองค์กรแสนยาวครับ จากคำว่า Strategic Homeland Intervention Enforcement and Logistics Division เวลาได้ล่วงเลยผ่านไปถึง 80 ปีครับ เข้าสู่ปี 2012 กัปตันอเมริกาได้ตื่นขึ้นจากสภาพที่หลับไหล และได้พบกับนิกฟิวรี่ผู้อำนวยการของ S.H.I.E.L.D. ในยุคปัจจุบัน ร่วมกับมาเรียฮิลรองผู้อำนวยการสาวคู่หูของฟิวรี่ นิกฟิวรี่ได้รวบรวมทีมซูเปอร์ฮีโร่ในชื่อ The Avenger ซึ่งประกอบด้วย Iron Man กัปตันอเมริกา Thor The Hulk Hawkeye และ Black Widow เข้าต่อกรกับโลกิเทพจากแอสการ์ดและกองทัพชีทอรีในสงคราม Battle of New York และได้รับชัยชนะ ทว่าในช่วงก่อนเริ่มสงครามนั้น เจ้าหน้าที่ฟิลโคสัน มือขวาของฟิวรี่ได้พลาดท่าถูกโลกิแทงเข้าข้างหลังทะลุถึงหัวใจจนเสียชีวิต เอาละครับ เกริ่นเรื่องมาซะยาวเลยถ้าพร้อมแล้วไปฟังสรุปกันเลย เรื่องราวของ Agent of S.H.I.E.L.D. จะเริ่มต้นหลังเหตุการณ์ในภาพยนตร์ The Avenger ภาคที่ 1 ปรากฏว่าฟิลโคสันยังไม่ตายครับคุณผู้ชม แต่เขารอดมาได้ยังไงเนี่ยยังคงเป็นปริศนาอยู่ รู้เพียงว่าหลังจากที่รอดมาได้เนี่ยฟิวรี่ส่งเขาไปที่ตาฮิติมาครับ เมื่อเพื่อนถามว่าที่ตาฮิติมันเป็นยังไงโคสันก็จะตอบว่ามันเป็นที่ที่วิเศษอย่างมาก โคสันได้รับมอบหมายภารกิจให้จัดตั้งทีมหน่วยของตัวเองขึ้นมา ซึ่งประกอบด้วยเจ้าหน้าที่แกรนด์วอร์ดเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการสายบู๊ลีโอฟิสและเจมมาซิมมอน คู่หูเพื่อนซี้วิศวกรและนัก biochem อัจฉริยะอันดับ 1 และอันดับ 2 จาก S.H.I.E.L.D. Academy และคนสุดท้ายก็คือเมลินเดเมย์อดีตเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการฉายา The Cavalry ผู้โด่งดัง ที่มีฝีมือเป็นรองเพียงแบ็กวิโดว์เท่านั้น ซึ่งปัจจุบันนั้นเมย์นั้นผันตัวไปทำงานเอกสารครับ เมย์เป็นเพื่อนสนิทของโคสัน ซึ่งโคสันเป็นคนที่ไปขอร้องให้เมย์มาเป็นแค่คนขับบัสก็พอ ซึ่ง The Bus ในที่นี้ก็คือเครื่องบินของพวกเขานั่นเองนะครับ โดยที่เมย์นั้นไม่ต้องไปลงภาคสนามเลย เมย์ก็เลยยอมร่วมทีมด้วย แต่เมื่อเห็นลูกทีมเมย์ก็ออกอาการไม่เห็นด้วยทันทีครับ เพราะสายบู๊อย่างวอร์ดนั้นพูดออกมาเองเลยว่า เขาเกลียดการร่วมทีมกับคนอื่นมากๆ เพราะปกติชอบลุยเดี่ยวจบงานด้วยตัวเองมาตลอด ขณะที่ฟิสกับซิมมอนก็เป็นสายวิจัยไม่มีประสบการณ์ภาคสนามแม้แต่นิดเดียว แต่โคสันก็ยืนยันว่าฟิลลี่ได้มอบสิทธิ์ขาดในการเลือกลูกทีมให้กับเขาแล้ว ระหว่างนั้นมีเหตุการณ์ระเบิดและเพลิงไหม้อาคารวิจัยที่ลอสแองเจลิส และไมค์ปีเตอร์สันพลเมืองดีคนหนึ่ง ได้แอบใช้พลังพิเศษของตัวเองเข้าช่วยเหลือคนในตึกออกมา ซึ่งเขาถูกถ่ายวิดีโอไว้ได้โดยฝีมือของสกายแฮกเกอร์สาวอัจฉริยะจากกลุ่ม Rising Tide แม้ทาง S.H.I.E.L.D. เนี่ยจะเป็นองค์กรลับที่น้อยคนจะรู้จัก แต่ด้วยฝีมือแฮกเกอร์อัจฉริยะของสกายทำให้เธอรับรู้ถึงการมีตัวตนของ S.H.I.E.L.D. และพยายามจะเปิดโปง แต่ก็พลาดท่าถูกทีมของโคสันแกะรอยและเข้าจับกลุ่มตัวเธอไว้ได้ และภารกิจแรกของทีมโคสันก็คือการไปสำรวจอาคารที่เกิดเหตุระเบิด และได้รู้ว่าเหตุระเบิดครั้งนี้นั้น เกิดจากมนุษย์ทดลองที่เป็นหนึ่งใน Extremis กลุ่มผู้มีพลังซึ่งเป็นตัวร้ายในภาพยนตร์ไอรอนแมนภาค 3 นั่นเองครับ มี Extremis คนหนึ่งมาที่ห้องวิจัยในสภาพที่ไม่เสถียรแล้วก็เกิดระเบิดตัวเองขึ้น ซึ่งพลังเหนือมนุษย์ของไมค์ปีเตอร์สันนั้นก็เป็นแบบเดียวกันครับ นั่นเพราะไมค์ปีเตอร์สันคือ Extremis ที่ถูกสร้างขึ้นมานั่นเอง และจริงๆ แล้วคนที่ไมค์ปีเตอร์สันช่วยออกมาก็คือด็อกเตอร์สาวที่พัฒนาโปรเจกต์ Centipede โปรเจกต์ที่ฉีดสารกระตุ้นสร้าง Extremis นั่นเองครับ ไมค์ที่เริ่มรู้ว่าเริ่มปกปิดตัวตนของตัวเองไม่ได้แล้ว จึงรีบพาลูกชายหนี และเขาได้ลักพาตัวสกายออกมาจาก S.H.I.E.L.D. ด้วยหวังให้เธอลบข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขาให้ ทว่าระหว่างหลบหนีนั้นก็ต้องเจอกับทีมของโคสัน แม้โคสันจะพยายามใช้ไม้อ่อนเข้าพูดคุยอย่างใจเย็น แต่ไม้ในสภาพคลุ้มคลั่งกับสาร Extremis ที่ไม่เสถียรในร่างกาย ก็ทำท่าจะระเบิดออกมา วอร์ดจึงจำเป็นต้องใช้ปืนไรเฟิลยิงเข้าไปที่หัวของไม้ แต่ไม้ก็รอดมาได้เพราะปืนที่วอร์ดใช้นั้น คือปืนไอเซอร์ ปืนสลบที่ฟิสคิดค้นขึ้นมาและยับยั้งการระเบิดไปได้ หลังเหตุการณ์ในครั้งนี้โคสันก็รับรู้ได้ว่าทีมเวิร์คของทีมเขานั้นห่วยแตกเอามากๆ นอกจากนี้โคสันยังได้เห็นความสามารถแฮกเกอร์ของสกาย เขาจึงได้หยิบยื่นข้อเสนอให้เธอมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมด้วย ซึ่งสกายก็ตอบตกลง ก่อนจะขึ้น The Bus นั้นสกายได้ส่งข้อความไปหากลุ่ม Rising Tide ว่า เธอได้แทรกซึมเข้ามาใน S.H.I.E.L.D. ได้แล้ว ภารกิจถัดมาพวกเขาไปที่ประเทศเปรูเพื่อตรวจสอบวัตถุโบราณรหัส 284 ซึ่งเป็นรหัสที่ S.H.I.E.L.D. นั้นใช้ระบุสำหรับวัตถุที่ไม่ทราบต้นกำเนิดนั่นเองครับ ซึ่งดูเหมือนว่าวัตถุนี้จะเป็นเทคโนโลยีของไฮดราตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่กักเก็บพลังของเทสแรกเอาไว้ ซึ่งระหว่างที่กำลังตรวจสอบโคสันได้พบกับอดีตเพื่อนสาวผู้พันคามิล่าเรเยสแห่งกองทัพเปรู ซึ่งกำลังต่อสู้กับฝ่ายกบฏอยู่ และโคสันก็ได้หยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับทีมของคามิล่าให้พวกเธอขึ้น The Bus มาด้วยกัน แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเขาถูกคามิล่าหักหลังครับ และทุกคนในทีมก็ถูกจับ เพราะคามิล่านั้นตั้งใจจะเอาอาวุธไฮดรานั้นไปสู้กับพวกกบฏเปรู แต่สุดท้ายในยามคับขันที่บีบบังคับให้ทุกคนในทีมสามัคคีกัน ทุกคนก็สู้และชิงเอา The Bus คืนกลับมาได้ แต่สุดท้ายระหว่างที่ยื้อแย่งอาวุธกันพวกเขาก็เผลอยิงลำแสงใส่ The Bus จนกลายเป็นรูเลยครับ สุดท้ายก็สามารถจับคามิล่าได้ แต่โคสันก็โดนนิกฟิวรี่ด่ายับเลยครับ ว่าใช้เครื่องบินแค่ 6 วันก็ทำเป็นรูพังยับเยินขนาดนี้แล้ว ภารกิจถัดไป S.H.I.E.L.D. ทราบข่าวมาว่าดรแฟรงคลินฮอลล์นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะด้านแรงโน้มถ่วง ถูกลักพาตัวไปโดยฝีมือของเอียนควิน CEO ของบริษัท Queen Enterprise นั่นเพราะเอียนควินนั้นต้องการให้ดรฮอลล์ช่วยสร้างอุปกรณ์ขนาดยักษ์ที่ใช้ในการควบคุมธาตุใหม่ขนาดมหึมาที่เขาค้นพบในชื่อของกราวิโทเนียมซึ่งเป็นธาตุที่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาลในตัวเองนั่นเองครับ สกายได้แฮ็กเข้าไปสมัครสมาชิกในงานเลี้ยงของควิน และพาทีมเข้าไปที่ห้องวิจัยธาตุกราวิโทเนียมได้สำเร็จ ก่อนจะค้นพบว่าดรฮอลนั้นไม่ได้ถูกลักพาตัวมา แต่เต็มใจที่จะมาเองเพื่อพัฒนาเครื่องควบคุมกราวิโทเนียม และเขาได้เปิดให้เครื่องทำงานไปแล้ว และหากปล่อยไว้แล้วก็กราวิโทเนียมจะระเบิดฆ่าชีวิตคนนับล้าน โคสันที่พยายามพูดโน้มน้าวดรฮอลอยู่นานจึงไม่มีทางเลือกครับ และได้ยิงปืนไปที่กระจกปล่อยให้ดรฮอลนั้นตกลงไปในกราวิโทเนียม จึงสามารถหยุดการทำงานของมันได้ ขณะที่เอียนควินนั้นหนีออกจากเกาะไปได้ด้วยเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัว ส่วนกราวิโทเนียมก็ถูกเก็บกู้ไปโดย S.H.I.E.L.D. นั่นเองครับ จากฝีมือของสกายในการแฮ็กและออกภาคสนามครั้งนี้ โคสันจึงได้มอบหมายให้วอร์ดเป็นพี่เลี้ยงในการฝึกสกาย เพื่อให้เธอพร้อมสำหรับการออกภาคสนามมากขึ้น ภารกิจถัดมาทีมของโคสันได้เข้าไปสำรวจเหตุปล้นชิงเพชรภายในรถไฟใต้ดิน เมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดโคสันได้เห็นหน้าของอากิล่าอามาดอร์อดีตเจ้าหน้าที่ S.H.I.E.L.D. ซึ่งเคยเป็นเด็กฝึกของโคสัน ซึ่งเขานึกว่าตายไปแล้วในภารกิจในอดีต โคสันจึงตามล่าอากิล่าครับว่าทำไมเธอถึงกลายเป็นโจรไปได้ สุดท้ายทีมของโคสันได้เข้าปะทะกับอากิล่าและเป็นเจ้าหน้าที่เมย์ที่โชว์ฝีมือจัดการอากิล่าลงได้ เมื่อนำเธอกลับมาที่ The Bus ดูเหมือนว่าดวงตาของอากิล่านั้นจะเป็นดวงตาไซเบอร์ที่ฝังชิประเบิดเอาไว้ และจะมีคนคอยสั่งการโดยมองผ่านดวงตาไซเบอร์นั้น อีกทั้งยังสามารถป้อนคำสั่งให้เธอฆ่าคนหรือขโมยของ หากอากิล่าขัดคำสั่งระเบิดในดวงตาก็จะทำงานและระเบิดสมองของเธอทิ้ง สุดท้ายซิมอนจะพยายามถอดเอาดวงตาไซเบอร์ออกมา โดยระหว่างนั้นฟิชได้จัดการสลับภาพจากดวงตาไซเบอร์เข้ากับแว่นตาและให้วอร์ดสวมใส่แทน เพื่อไปทำภารกิจเพื่อหลอกไม่ให้เจ้าคนที่คอยสั่งการเนี่ยมันรู้ตัวครับ และโคสันก็แกะรอยสัญญาณจนไปเจอเจ้าคนที่สั่งการ แต่เมื่อเข้าถึงตัวดูเหมือนว่าเขาก็ถูกติดตั้งระเบิดไว้ในดวงตา เหมือนกับที่เขาทำกับอากิล่าระเบิดจึงทำงานและเขาก็เสียชีวิตลงทำให้โคสันไม่ได้เบาะแสจากเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย หลังจบเรื่องโคสันได้ส่งตัวอากิล่าให้กับ S.H.I.E.L.D. เพื่อประเมินอาการและรักษาต่อ ก่อนจบเรื่องอากิร่านั้นสงสัยในตัวโคสันครับ จึงไปถามเมย์ว่าโคสันนั้นดูไม่เหมือนคนที่เธอเคยรู้จัก หลังจากที่เขาตายไป มันเกิดอะไรขึ้นกับโคสันกันแน่ ภารกิจถัดไปนั้นเกิดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์เมื่อชานโฮยิน หนุ่มชาวสิงคโปร์ผู้มีพลังพิเศษในการควบคุมไฟ ซึ่งเขาเป็นผู้ที่มีพลังที่ประพฤติตัวดีครับ และมีรายชื่ออยู่ใน Index ของ S.H.I.E.L.D. ซึ่ง Index ก็คือ list รายชื่อผู้มีพลังพิเศษที่ S.H.I.E.L.D. บันทึกเอาไว้ ชานนั้นได้ถูกสาวปริศนาในชุดลายดอกไม้พาตัวไป สาวปริศนาบอกว่าตัวเองชื่อเรนาและเธอได้พูดโน้มน้าวให้ชานยอมร่วมมือในการทดลองของเธอ ทางทีมโคสันที่หาต้นตอว่าใครเอารายชื่อ Index ของ S.H.I.E.L.D. ไป สกายก็แกะรอยจนรู้ว่าเป็นฝีมือของไมล์หนุ่มแฮกเกอร์อัจฉริยะของกลุ่ม Rising Tide ทีมโคสันจึงไปตามล่าไมล์ที่บอสตันครับ แต่ด้วย skill แฮกเกอร์ขั้นสูงเนี่ยไมล์ก็สามารถควบคุมไฟจราจรผ่านโทรศัพท์ได้ เขาจึงรอดจากการไล่ล่ามาได้ เมื่อกลับมาที่บ้านส่วนตัวเขาก็ได้เจอกับสกายที่เปิดเผยความจริงว่าไมล์ก็คือแฟนหนุ่มของสกายนั่นเองครับ หลังจากที่ทั้งคู่พลอดรักกันและจัดกันไปหนึ่งดอก เมื่อเปิดประตูมาสกายก็พบกับเมย์ที่แอบสะกดรอยตามสกายมาเพราะไม่ไว้ใจ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้คนในทีมนั้นรู้สึกผิดหวังในตัวสกายอย่างมาก และโคสันก็ได้ใส่กำไลข้อมือเพื่อควบคุมความประพฤติของสกายไว้ สุดท้ายสกายก็ได้รู้ความจริงว่าแฟนหนุ่มของเธอ เอาข้อมูลไปขายให้กับเรนาเพราะหวังเงิน ซึ่งขัดกับหลักการแฮกเกอร์สาธารณะทำให้สกายนั้นรู้สึกผิดหวังในตัวแฟนหนุ่ม และขอเลิกกับเขา พร้อมกับตัดความสัมพันธ์กับกลุ่ม Rising Tide ทางด้านเรนาได้หลอกวางยาสลบชาญครับและสูบเลือดของเขาไปจนเกือบหมดตัว นั่นเพราะว่าแท้จริงแล้วเรนาคือหนึ่งในทีมงานคนร้ายที่สร้าง Extremis ขึ้นมานั่นเอง ร่วมกับด็อกเตอร์สาวคนที่สร้างไมค์ปีเตอร์สันขึ้นมานั่นแหละครับ แต่จากเหตุการณ์ในตอนแรกที่ไมค์ปีเตอร์สันเกือบจะระเบิดตัวเอง นั่นก็เป็นเพราะว่า Extremis ที่พวกเธอสร้างนั้นยังไม่เสถียร และเลือดของชานโฮยินนี่แหละ อาจเป็นกุญแจในการสร้าง Extremis ที่เสถียรมากขึ้น เพราะเกล็ดเลือดของชานนั้นสามารถทนต่อความร้อนได้ เมื่อทีมของโคสันตามมาจนถึงแลบทดลอง เรน่านั้นหลบหนีไปได้ ทิ้งให้ด็อกเตอร์สาวอยู่กับชานโฮยินที่คลุ้มคลั่ง และได้จัดการเผาด็อกเตอร์สาวคนนั้นทั้งเป็น อีกทั้งชานยังได้ฆ่าเจ้าหน้าที่ S.H.I.E.L.D. คนที่ดูแลเขาอีกด้วย ในจังหวะที่โคสันพยายามพูดให้อีกฝ่ายสงบลงเมย์ก็ได้อาศัยจังหวะนั้นในการฉีดยากระตุ้นเข้าไปในตัวชานทำให้ชานนั้นระเบิดตัวเองตาย เมื่อเรื่องทั้งหมดจบลงในแบบที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ก็ทำให้โคสันรู้สึกเซ็งๆครับ เพราะฝ่ายตรงข้ามนั้นสามารถพัฒนาโปรเจกต์ Centipede ในการสร้างสรรค์ Extremis ออกมาได้จนสมบูรณ์แล้ว ส่วนสกายนั้นเธอก็ได้เข้าไปหาโคสันและเปิดเผยถึงเหตุผลที่แท้จริงที่เธอเข้ามาร่วมกับ S.H.I.E.L.D. นั่นเพราะว่าเมื่อตอนเธอเกิดนั้นเธอเป็นเด็กกำพร้าในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่เมื่อค้นพบพรสวรรค์ในการแฮกของตัวเองเธอบังเอิญไปแฮกได้เอกสารลับของ S.H.I.E.L.D. ครับที่บ่งบอกถึงเจ้าหน้าที่ S.H.I.E.L.D. ที่นำตัวเธอไปไว้ที่บ้านเด็กกำพร้านั้น สกายจึงคิดว่าเป็นไปได้ที่พ่อแม่ของเธออาจจะเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ S.H.I.E.L.D. ก็เป็นได้ ซึ่งเธอก็หวังว่าโคสันจะช่วยเธอตามหาความจริงเรื่องนี้ โคสันนั้นก็รับปากว่าจะช่วยครับ แต่จากการกระทำของสกายในครั้งนี้นั้น เธอจะต้องพยายามทำงานต่อไป เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองนั้นคู่ควรกับตำแหน่งในทีม ทางด้านเรน่าก็ได้หลบหนีไปหาเพื่อนที่คุกครับ ชื่อว่าเอลิสันโป ผู้รับใช้ของแคลโวแยนส์ซึ่งแคลโวแยนส์ถ้าแปลเป็นไทยตามตัวก็ประมาณว่าผู้วิเศษอะไรทำนองนั้นครับ เรน่าได้แจ้งผลการทดลองโปรเจกต์ Centipede ให้ฟัง เพื่อหวังว่าเธอจะได้พบกับแคลโวแยนส์แต่โปก็บอกว่ายังไม่ถึงเวลาจะพบ ภารกิจถัดมาทีมโคสันเดินทางไปตรวจการตายเหนือธรรมชาติของประชาชนคนหนึ่ง ที่ตายแบบลอยค้างกลางอากาศ ซึ่งในจังหวะที่ตายนั้นศพได้ปล่อยระเบิด EMP ออกมาด้วยทำให้ไฟฟ้ารอบๆบริเวณนั้นใช้การไม่ได้ ในจังหวะที่ตรวจศพอยู่นั้นซิมมอนเผลอไปแตะตัวศพเข้าครับ และเกิดประกายไฟฟ้าบางอย่างทำให้ศพร่วงลงไป เมื่อสืบเรื่องนี้ก็ได้รู้ว่าผู้ตายและเพื่อนพนักงานดับเพลิงนั้น มีหมวกของชิทอรี่เก็บไว้เป็นของสะสม จากเหตุการณ์ Battle of New York ในภาพยนตร์ The Avengers ซึ่งภายในหมวกนั้นมีไวรัสอวกาศต่างดาว ที่จะแพร่เชื้อและสังหารใครก็ตามที่สัมผัสมัน ซึ่งสุดท้ายทีมโคสันก็ช่วยพนักงานดับเพลิงเอาไว้ไม่ได้ทั้ง 3 คนนั่นแหละครับ แต่ปัญหามันไม่ได้จบแค่นั้น เพราะคนที่ติดเชื้อไวรัสมาอีกคน ก็คือเจมมาซิมมอนนั่นเอง และจากการคำนวณของซิมมอนนั้น เธอเหลือเวลาเพียง 6 ชั่วโมงก่อนที่เธอจะตาย และปล่อยกระแสไฟฟ้า EMP ออกมา ซึ่งหากปล่อยให้เป็นอย่างนั้นแล้วก็ The Bus จะหยุดทำงาน และตกลงไปทำให้คนในทีมตายกันหมด เนื่องจากซิมมอนส์นั้นเป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางชีววิทยาเพียงคนเดียวในทีม เธอจึงเป็นคนเดียวที่คิดค้นวัคซีนได้ครับ เรื่องราวใน The Bus นั้นก็ยิ่งจะตึงเครียดขึ้นไปอีก เมื่อทางสำนักงานใหญ่ทราบเรื่อง และพวกเขาได้สั่งให้โคสันนั้นทิ้งซิมมอนลงจากเครื่อง แต่โคสันนั้นขัดคำสั่งและสั่งให้ซิมมอนสร้างวัคซีนรักษาตัวเองให้ได้ แต่ด้วยความเครียดและความกังวลว่าตัวเองกำลังจะตายนะครับ ก็ทำให้ซิมมอนนั้นเครียดจนไม่มีสติ ฟิสจึงสละตัวเองเข้าไปอยู่ในห้องกักตัวเป็นเพื่อนกับซิมมอน ในการทดลองคิดค้นวัคซีนกับหนูตัวที่ 3 ฟิสนั้นสามารถสร้างวัคซีนได้สำเร็จครับ แต่เมื่อฟิสหันไปบอกข่าวดีกับซิมมอน เธอกลับถอดใจและสละชีวิตของตัวเองโดยการกระโดดลงจาก The Bus ไป แต่โชคยังดีที่วอร์ดนั้นตามมาทันครับและได้หยิบล่มชูชีพดิ่งเวหากระโดดลงไปช่วยซิมอนได้ทันแบบหวุดหวิดพอดีใจหายใจคว่ำกันสุดๆเลยล่ะครับภารกิจนี้ภารกิจถัดไปนะครับเกิดขึ้นที่ The Hub หนึ่งในฐานบัญชาการใหญ่ของ S.H.I.E.L.D. ทีมของโคสันนั้นถูกเรียกตัวกลับเพราะว่าทางสำนักงานใหญ่นำโดยเจ้าหน้าที่วิกตอเรียแฮนเจ้าหน้าที่ระดับ 8 ระดับเดียวกับโคสันมีภารกิจให้ฟิตและวอร์ด2คนไปทำภารกิจลับในประเทศแห่งหนึ่งขณะที่ทางสกายซึ่งยังคงมีกำไลข้อมือคุมความประพฤติอยู่นั้นไม่พอใจที่ถูกปกปิดข้อมูลเรื่องนี้ซึ่งปฏิบัติการแบบนี้นั้นจริงๆแล้วเป็นข้อปฏิบัติตามปกติของ S.H.I.E.L.D. ครับที่เรียกว่า compartmentalization หรือการจัดสรรข้อมูลเจ้าหน้าที่แต่ละคนนั้นจะได้รับข้อมูลภารกิจเพียงบางส่วนซึ่งเมื่อนำเรื่องนี้ไปบอกกับโคสันครับโคสันก็บอกว่านี่เป็นการทำงานของ S.H.I.E.L.D. เราต้องเชื่อในขั้นตอนเหล่านี้ แต่ด้วยความที่สกายนั้นเป็นมือใหม่เธอจึงไม่ยอมง่ายๆครับและขอร้องให้ซิมมอนนั้นนำแฟลชไดรฟ์ของตัวเองเข้าไปแฮ็กเข้าดูระบบข้อมูลภารกิจดังกล่าว แต่จังหวะที่ซิมมอนกำลังลักลอบใช้แผงควบคุมนะครับเจ้าหน้าที่ซิดเวลเจ้าหน้าที่ระดับ 8 ได้เดินมาเจอเข้าด้วยความตกใจซิมมอนจึงเผลอหยิบปืนไอเซอร์ขึ้นมายิงเจ้าหน้าที่ซิดเวลจนสลบไปเลยครับเมื่อแฮ็กข้อมูลได้แล้วสกายจึงได้รู้ว่าภารกิจของฟิสและวอร์ดนั้นแท้จริงแล้วเป็นภารกิจแบบตั๋วเที่ยวเดียวนั่นก็คือทำงานเสร็จแล้วก็ถูกปล่อยทิ้งไม่มีใครไปช่วยเหลือสกายจึงรีบนำเรื่องนี้ไปบอกกับโคสันซึ่งแม้โคสันจะเก็บอาการว่าเรื่องนี้มันเป็นความลับสกายจะทำแบบนี้ไม่ได้แต่จริงๆแล้วด้วยกระบวนการจัดสรรข้อมูลของ S.H.I.E.L.D. ก็ทำให้โคสันก็ไม่รู้ว่าลูกทีมของเขาจะถูกทิ้งแบบนี้สุดท้ายในจังหวะที่ฟิตและวอร์ดถูกทหารฝ่ายศัตรูล้อมเอาไว้โคสันก็ได้ขับ The Bus ไปรับฟิตและวอร์ดออกมาได้อย่างหวุดหวิดนอกจากนี้ช่วงที่อยู่ที่ The Hub โคสันได้พยายามหาเบาะแสเกี่ยวกับพ่อแม่ของสกายแล้วก็เป็นจริงตามที่สกายบอกครับคือคนที่พาสกายไปทิ้งไว้ที่บ้านเด็กกำพร้าคือเจ้าหน้าที่ S.H.I.E.L.D. แต่ว่าเขาไม่ได้ระบุตัวตนเอาไว้นอกจากนี้โคสันยังได้พยายามตามหาความจริงของตัวเองเกี่ยวกับโปรเจกต์ตาฮิติว่าตัวเขานั้นฟื้นมาได้ยังไงแต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับเมื่อการเข้าถึงข้อมูลนั้นโคสันไม่สามารถทำได้เพราะว่าคนที่เข้าถึงโปรเจกต์ตาฮิติได้นั้นมีเพียงคนเดียวนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ระดับ 10 หรือนิกฟิวรี่นั่นเองครับในตอนถัดมานั้นจะเป็นช่วงหลังภาพยนตร์ทอภาค 2 หลังจากที่ทอสู้ชนะมาเลคิดได้แล้วภารกิจถัดมานั้นทีมโคสันได้ไปสำรวจป่าที่นอร์เวย์ครับมีชายหญิงลึกลับคู่หนึ่งครับมาตัดต้นไม้ยักษ์ในเขตอุทยานและขุดเอา Berserker Staff อาวุธโบราณของชาวแอสการ์ดไปใช้ซึ่งเมื่อมนุษย์สัมผัสกับ Berserker Staff จะได้รับพลังเหนือมนุษย์มาครอบครองแต่มีผลข้างเคียงคือทำให้ควบคุมอารมณ์โกรธของตัวเองไม่ได้แต่เนื่องจาก Berserker Staff นั้นมีทั้งหมด 3 ส่วนครับทีมโคสันจึงไปปรึกษากับดร.เอเลียต แรนดอฟผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ของชาวนอร์สซึ่งได้บอกถึงที่อยู่ของ Berserker Staff อันที่ 2 แต่กลายเป็นว่าเป็นตัวดร.แรนดอฟคนนั้นนั่นเองที่ได้ล่วงหน้าไปชิงชิ้นส่วนคทามาเป็นของตัวเองโชคไม่ดีที่วอร์ดนั้นพลาดท่าไปสัมผัสกับคทาเข้าครับทำให้ความทรงจำอันเจ็บปวดในวัยเด็กกลับมาอีกครั้ง ทำให้เขาเจ็บปวดคลุ้มคลั่งและมีพละกำลังเพิ่มมากขึ้น แต่ดรแรนดอฟนั้นก็พลาดทำให้คทาชิ้นที่ 2 ถูกคนร้ายชิงไปได้ และทีมของโคสันก็ได้รู้ความจริงว่า แท้จริงแล้วดรแรนดอฟคือชาวแอสการ์ดที่หลบมาอาศัยอยู่บนโลกเมื่อหลายร้อยปีก่อน และด็อกเตอร์ก็เป็นคนที่นำ Berserker Staff ไปซ่อนตามที่ต่างๆ นั่นเองครับ ดรแรนดอฟนั้นให้ความร่วมมือในการตามหาคทาชิ้นสุดท้าย แต่ว่าเมื่อไปถึงเขาก็ถูกคนร้ายหยิบคทาแทงเข้าที่หน้าอก ส่วนวอร์ดนั้นก็พยายามเข้าต่อสู้ แต่ว่าก็สู้ไม่ได้ครับ สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นเจ้าหน้าที่เมลินดาเมที่สามารถชิง Berserker Staff มาได้ เมื่อจับเข้าเมก็เจออาการแบบเดียวกับวอร์ด นั่นก็คือความทรงจำแย่ๆนั้นกลับมาเล่นงานเธออีกครั้ง แต่พละกำลังที่เพิ่มขึ้นมหาศาล ก็ทำให้เธอสามารถโค่นคู่หนุ่มสาว Berserker ลงได้ ส่วนดรแรนดอฟนั้นก็รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดด้วยความแข็งแรงทนทานในฐานะชาวแอสการ์ด ทว่าหลังจบเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยวอร์ดกับเมย์ก็ได้รับผลข้างเคียงจากการสัมผัส Berserker Staff ทำให้เกิดความรู้สึกแย่ๆเกิดขึ้น ซึ่งเรื่องราวไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่เมลินดาเมย์ผู้เย็นชา เปิดห้องนอนของตัวเองค้างไว้ให้วอร์ดเดินเข้าไปจัดสักดอกครับ ภารกิจถัดมานั้นเกี่ยวกับหญิงสาวชื่อฮันนาครับ ที่ถูกกล่าวหาว่ามีพลังจิต และเป็นต้นเหตุให้เกิดเหตุระเบิดฆ่าช่างเทคนิคในโรงงานไป 4 คน ซึ่งมีเรื่องราวเหนือธรรมชาติมากมายตามหลอกหลอนเธอครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มระเบิดหรือรถขยับเอง ซึ่งเมื่อทีมของโคสันเข้าไปตรวจสอบดู จึงได้รู้ว่าที่มาของพลังจิตนั้น แท้จริงแล้วคือหนึ่งในช่างที่เสียชีวิต ชื่อว่าโทเบแอสฟอร์ดที่กลายเป็นกลุ่มก้อนพลังงานที่ติดอยู่ระหว่างโลกนี้กับโลกหน้า พูดง่ายๆก็คือผีนั่นเองครับ แต่เป็นผีแบบที่สามารถมีกายหยาบก็ได้ หรือสามารถหายตัวก็ได้ โทเบแอสนั้นแอบรักแอนนาเพียงข้างเดียวมาตลอดครับ ซึ่งก็เปิดเผยว่าที่มาของเหตุระเบิดที่แอนนานั้นถูกกล่าวหา ก็คือตัวโทเบแอสนั่นเอง ที่พยายามเรียกร้องความสนใจจากฮันนาที่เป็นหัวหน้า โดยการทำให้ระบบไฟฟ้าขัดข้องอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งครั้งล่าสุดก็ทำให้เกิดเหตุระเบิดโรงงานนั่นเองครับ สุดท้ายเจ้าหน้าที่เมย์ได้ต่อสู้จนชนะและพูดกล่อมให้โทเบแอสหมดห่วงจากโลกใบนี้ และหายตัวไปในที่สุด ภารกิจถัดไปเอดิสันโพข้ารับใช้ของแคลร์โวยันส์แหกคุกออกมาได้สำเร็จด้วยความช่วยเหลือของเหล่า super soldier จากโปรเจกต์เซนติพีดซึ่งทีมของโคสันก็ถูกส่งไปปะทะกับ super soldier เหล่านี้ ดังนั้นโคสันจึงเรียกตัว super soldier กลับมาใช้งานด้วยครับ คนคนนั้นก็คือไมค์ปีเตอร์สัน ที่ปัจจุบันก็ผันตัวมาเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของ S.H.I.E.L.D. และนี่คือการออกภาคสนามครั้งแรกของเขา ทีมของโคสันได้เข้าปะทะกับพวกเซนติพีดและจัดการทหารลงได้บางคนครับ ส่วนไมค์ปีเตอร์สันนั้นก็สร้างผลงานได้ยอดเยี่ยม แต่ก็ได้บาดแผลบาดเจ็บกลับมาด้วย หลังกลับจากภารกิจเนี่ยไมค์ก็พยายามติดต่อเอสลูกชายของเขา แต่กลายเป็นว่าเอสนั้นถูกเรน่าจับตัวไปครับ และเรนาได้สั่งให้ไมค์นั้นเดินทางมาแลกตัวเขากับลูกชาย ซึ่งทางโคสันก็คิดว่าเพราะพวกเซนติพีดนั้นต้องการตัวไมค์ที่เป็น super soldier โดยสมบูรณ์ และไม่ระเบิดตัวเอง เพื่อเอาไปศึกษาต่อนั่นเองครับ ทางทีมของโคสันก็ยินดีทำตามข้อตกลง และได้วางตำแหน่งให้วอร์ดนั้นสนับสนุนด้วยไรเฟิลจากทางไกล แต่เมื่อมาที่จุดแลกตัวประกันงั้นกลายเป็นว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเรนาคือการลักพาตัวโคสันต่างหาก ซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกคนในทีมนั้นงงไปหมดเลยครับ หลังจากที่ได้ตัวลูกชายกลับคืนมาไม้ได้ฝากเอสไว้กับสกายและรีบวิ่งไปช่วยโคสัน ทว่าระเบิดที่วางไว้ได้ทำงานและทำให้ไมค์ปีเตอร์สันนั้นโดนระเบิดจนไม่เหลือซาก ส่วนโคสันถูกพาตัวไปบนเฮลิคอปเตอร์ และวอร์ดซึ่งถูกรู้ตำแหน่งก็ถูกเฮลิคอปเตอร์ยิงจนได้รับบาดเจ็บ เมื่อทีมขาดหัวหน้าเจ้าหน้าที่วิกตอเรียแฮนจากสำนักงานใหญ่ จึงเข้ามาควบคุมดูแลทีมแทน และเนื่องจากเธอนั้นไม่ไว้ใจสกายจึงได้ถามความเห็นจากเมย์ว่าสกายนั้นมีความจำเป็นต่อทีมหรือไม่ ซึ่งเมย์ก็ตอบอย่างโหดร้ายและเย็นชาว่าสกายนั้นไม่จำเป็น และไล่เธอลงจาก The Bus ทันทีทำให้คนในทีมที่เหลือเนี่ยไม่พอใจอย่างมากครับ โดยเฉพาะวอร์ดที่เป็นพี่เลี้ยงของสกาย สกายที่โมโหเมย์มากๆก็ไม่ได้ล้มเลิกความตั้งใจครับ พยายามใช้ความสามารถแฮกเกอร์ของตัวเองแกะรอยตามหาโคสันด้วยตัวคนเดียว เธอปลอมตัวด้วยการใส่เสื้อกั๊กเท่ๆทำหน้านิ่งๆ และปลอมตัวเป็นเมลินดาเมย์เจ้าหน้าที่ปลอมๆและแฮกเข้าระบบบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง เพื่อเข้าถึงที่อยู่ของโคสัน ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เมย์นั้นจงใจให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว พอรู้ว่าสกายนั้นสามารถทำงานได้สะดวกและคล่องตัวกว่าเมื่ออยู่นอกกรอบของ S.H.I.E.L.D. ทางด้านโคสันนั้นถูกเรน่านำตัวไปที่เมืองร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งจุดประสงค์ที่แท้จริงของเรน่าก็เพื่อล้วงความลับของโคสัน ว่าโคสันนั้นฟื้นคืนชีพมาได้อย่างไร โปรเจกต์ตาฮิติคืออะไรกันแน่ ซึ่งโคสันก็รับรู้ได้ถึงความผิดปกติของตัวเองครับ เพราะเมื่อมีคนถามถึงคำว่าตาฮิติ เขาจะตอบโดยอัตโนมัติว่ามันเป็นที่ที่วิเศษอย่างมาก โปที่พยายามจะเค้นคำตอบออกมาด้วยกำลังก็เกิดมีปากเสียงกับเรน่าที่อยากจะโน้มน้าวให้โคสันสมัครใจทำเองมากกว่า โปได้โทรไปหาแคลร์โวยันส์และเขาได้ขอสายเพื่อพูดคุยกับเรน่าหลังจากยื่นโทรศัพท์กลับไปให้โปโทรศัพท์ก็ส่งสัญญาณคลื่นสมองฆ่าโปจนตาย เหลือเพียงเรน่าที่เข้าไปคุยโน้มน้าวให้โคสันนั้นอยากรู้เบื้องลึกเบื้องหลังการฟื้นคืนชีพของตัวเอง สุดท้ายโคสันก็ยอมเข้าไปในเครื่องล้วงความทรงจำทำให้โคสันรู้แล้วว่าภาพความทรงจำเกี่ยวกับชายหาดที่สวยงามที่ตาฮิตินั้น เป็นความทรงจำปลอมที่ถูกใส่เข้ามา และความทรงจำจริงนั้นโหดร้ายกว่าที่เขาคิดไว้มากครับ ที่เขาถูกทดลองโดยเครื่องที่ปรับเปลี่ยนสมองและความทรงจำของเขา สกายนั้นได้แกะรอยและรวมทีมมาช่วยชีวิตโคสันได้สำเร็จ ส่วนเรน่านั้นหนีไปได้ โคสันที่ยังสับสนกับภาพความทรงจำจึงไปตามหาหมอที่รักษาเขาในโปรเจกต์ตาฮิติ หมอบอกว่าจริงๆแล้วโคสันนั้นตายไปหลายวันมากๆ ฟิวรี่นั้นได้สั่งการรักษาบางอย่าง และทำให้โคสันฟื้นขึ้นมาได้ แต่ผลข้างเคียงนั้นทำให้โคสันไม่มีความคิดจะมีชีวิตอยู่ต่อไป เขาจึงใช้คอมพิวเตอร์ป้อนข้อมูลความทรงจำปลอมเข้าไปแทน หมอยังได้ทิ้งท้ายอีกว่าจริง ๆ แล้วเราน่าจะปล่อยให้นายตายไปไม่น่าฟื้นกลับมาเลย ตัดภาพไปที่ห้องขังแห่งหนึ่งปรากฏว่าไมค์ปีเตอร์สันยังไม่ตายครับ แค่ไหม้ไปครึ่งซีก และขาก็ขาดไปข้างหนึ่ง แต่เรื่องน่ากลัวก็เกิดขึ้น เมื่อดวงตาที่เขามีนั้นคือดวงตาปลอม ซึ่งเป็นดวงตาไซเบอร์แบบเดียวกับอากิล่า และคนที่สั่งการเขาอยู่ก็คือคลาโวยันส์นั่นเอง โปรเจกต์ตาฮิติที่คืนชีพโคสันคืออะไรกันแน่ แล้วคลาโวยันส์คือใคร แผนการของเขาคืออะไรกันแน่ โปรดติดตามต่อใน Agent of S.H.I.E.L.D. Season 1 Part 2 ครับ